สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคน เหมือนเดิมเช่นเคยครับ เอานกออกมาฝึกครับบัดนี้ก็มาเจออุปสรรค ฝนตกแล้วพ่อเอ้ยอาจารย์ครับ เปียกแล้วครับผมบัดนี้ ตอนออกมาบ่เป็นจังซี่ครับบัดพอตมาแล้วฝนตกครับเนี่ย แต่ว่าในความโชคร้ายนะครับเนาะ ย่อมมีความโชคดีเสมอ กะจัดแล้วครับหนึ่งแต้ม กะได้แต้มหนึ่งครับ เป็นเฉลยแต้มที่3ครับเพราะว่าแต้มที่2เป็นลูกนก เอาไว้น้ำคุณพ่อจิมครับเมื่อวานนี่ เลยบ่ได้ลงคลิปเลย มันกลับบ้านคำนะครับเนาะก็เลยแวะเอาให้คุณพ่อ นี่ครับเพราะถ้าถือเฉลยแต้ม3ก็เลยรู้สึกว่าสิห่าวคึกแน่ครับนี่ฝนก็ตกครับตอนเนี้ย นี่ครับ บรรยากาศตอนแรกออกมาเนี่ยบรรยากาศดีอยู่ครับ บัดพอตมาแล้วฝนลิ้นนะก็ใครเนี่ยมันลิ้นมาทันแห้งครับเดี๋ยวผมก็จะเก็บนกละ นี่ครับหมองไส้ กะใครอยู่ครับถือหัว15ลัก นี่ครับ ถือแล้วผมก็เลยเนี่ยครับเอามาเห็ดเลี้ยงไม้ไว้จังซี่เนาะครับเนาะนี่ ครับผมก็สิไล่ปลด15ลัก ดีอยู่ครับถือ15ก็เลยสิปลดง่ายแน่จังน้อยนี่ ครับลูกโฟยูกับหลาน 10K นาะครับเนาะตัวนี้ นกยังบ่ทันขึ้นปานใดดอกครับเพราะว่าขายังบ่ทันมนครับ ปกตินกหมูมันขึ้นครับขามันต้องมนนะครับเนาะอันนี้ขายังบ่ทันมนขายังแดงอยู่ นี่ครับผมก็สิปลดบ่วง เดี๋ยวการติดเฉลยจังใดเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เบิ่ง แต้มที่2กับแต้มที่3นะครับเนาะเพราะว่าเมื่อวานผมบ่ได้ลงให้คุณพ่อลงให้อาจารย์เบิ่งเพราะว่าเขาบ้านคำก็ถือแบบฟุกๆครับเมื่อวานลูกนกได้ลูกนก มื้อนี้ก็สิบดบ่วงก่อนเดี๋ยวจะเอานกเขากล้องครับฝนลิ้น ใครอยู่ครับนกลงถือก่อน ฝนจังลิ้น นี่ครับ ทางพุ่นตกแห้งอีกตั้งหากครับนี่แต่ว่ามองยำเฮานี่ลิ้น เอาครับเดี๋ยวผมเก็บบ่วงเก็บนกก่อนครับบัดเนี่ย ครับผมก็ เก็บบ่วงเก็บหยังเรียบร้อยครับ ครับเฉลยหน้าตา บ่รู้ว่านกจักกุกครับ แต่ว่าเสียงมันเฮียกนี่ได้ยินอยู่ ผมกัน อยู่ทางนั้นนะครับ ผม ยืนอยู่โกกบักตาลหน่อยครับ ก็บ่ไกลกันปานใดครับนี่ ครับหมองไส้ นี่ครับมันเป็นเดิน นกน่าจะอยู่ต้นนี้ครับนี่ ครับอยู่แถวนี้ละนี่ ผมคาดว่านกน่าจะลงมาจากต้นนี้แหละครับ ที่แรกว่าสิใส่คันแท้คันนั้นครับ คันนั้นมันต้องได้ถากหญ้าอีกครับเพราะว่าห้อยเพิ่นตัดหญ้าก็จริงอยู่แต่ว่ามัน เขาต้องได้ถากอีกรอบนึงครับบัดนี้ผม เห็นหม่องนี้เป็นตาไส้ผมก็เลยใส่คันนี้ นกน่าจะลงมาจากต้นนี้แหละครับ ถือว่ามาแล้วครับนี่ฝนก็เซาพอดีเก็บบ่วงแล้วฝนจังเซาโอ้ยเนาะ บัดเขาเห็ดเวียกอยู่มันฝนมาตกเลยครับ พอถ้าเห็ดแล้วก็เซาตกนี่แหละหม่องผมใส่นี่ครับ มันเป็นหญ้าบ่เกิดปานใดครับหม่องนี้ผมก็เลย วางนี่เลย ครับเดี๋ยวผมจะเอาคลิปให้ชมนะครับเนาะบัดเนี่ยแต้มระหว่างแต้ม2กับ แต้ม3ครับอัปเดตแทนเมื่อวานนี่พอเมื่อวานไม่ได้ลงคลิปนะครับเนาะกะ เอามายอดหลังให้คุณพ่อให้อาจารย์ได้เบิ่งน้ำครับว่า ถือลูกนกครับแต่ว่าก็เป็นนกเขาใหญ่อยู่ก็เลยนับแต้มนะครับขันเป็นนกแนวอื่นก็บ่นับครับ อันนี้ว่าเป็นนกเขาใหญ่อยู่เป็นสีนกน้อยแต่ผมก็นับคือเก่าครับ แต้ม2แล้วก็แต้ม3เดี๋ยว จะให้ชมตอนนี้กันเลยครับเดี๋ยวไปชมครับผม เรียบร้อยครับผมนกฝึก จัดอีกแล้ว หมุนอุ้ยปุย เต็มข้อครับ บ่มีหลุดครับ เต็มข้อ แต้มที่3ครับ เมื่อวานหลอกเด็กแต้มที่2เรียบร้อยครับ หลายดีอยู่ครับนี่นกตัวนี้ ครับผมกะ ตามที่ได้ชมไปครับแต้ม2และแต้ม3ให้เบิ้งตอนนกถือเลยครับเพราะว่าก้อนหน้านี้ เป็นน้ำฝนเฉยครับนกฝนกระลิ้น นี่ครับเอามา ให้อาจารย์ใหญ่เฮาคือเก่าแล้วผมเอากลับบ้านดอกนกตัวนี้ เดี๋ยวเอามาใส่ไว้น้ำกันว่าซั่น เราไปเอาแต้มสองมาให้เบิ่งอยู่ลูกนกอยู่ในกรงรวม เอาไปใส่บุญนะ ฝนก็ตกกันตอนเนี้ย นี่มาแล้ว เอาคือมีนกหลายตัวแถวบ้านเนี่ย ไปได้มาใส่อีก
เอากระซุบนั่นดิ ซุบบักบิ๊กก็มาให้โอ้นั่นเด้ ซุบบักบิ๊กมาให้มันบ่ผ่านเก่าใส่กรุงนี้เลย
เอาเลยครับพ่อกิมสวัสดีครับผม
อ้าวสวัสดีครับผมพบกันเป็นคืนเอ้ยไปเฮ็ดงานตัวหมอก็มาว่างันน่ะ
ไปให้งานแต่เมื่อเนี่ย
ก็มาว่างันละนกกันนี่ตัวเจ้าได้เมื่อวานนี้
นี่ครับลูกนก
นี่ลูกนกได้เมื่อวานนี้
ตัวที่ผมได้
อันนี้กับ ซุ้มหมูตัวใหญ่นี่กับนุ่มบิ๊กเอามาให้แบบนี้ มันแค่มันส่งสีดินเศร้าเลยมาขังใส่กรงใหญ่ไว้นี่อยู่นี่กัน
มันสิจำได้ปะล่ะ
นะ
แต่ว่านกตัวนี้สีบ่คือหมูดอกปล่อยเข้าไป
เอาก็หนีบหางก็ได้จักน้อย เอามีดมาตัดหางจักน้อย
บ่ตัดดอก
ตัดบ่
มันจำได้อยู่
เออแต่ว่ามันบ่คือหมูดอก
ตัวนี้บ่คือหมูดอก
เออ
นี่ครับเดี๋ยว
ไปเฮ็ดงานทางงานละ
เอาเลยครับเดี๋ยวผมแกะนกออกมาเบิ่งก่อนนกตัวนี้
สีนกเขาไฟ
นะครับเอาออกแล้วอันนี้
หัวเป็นนกเขาไฟ
เบิ่งหัวเบิ่งลายใส่เอียงข้างเบิ่ง มันจะออก ลายคอนี่ครับเบิ่งลายหลังมันนี่
ลายหลังก็มีแน่บ่หลาย ลายหลังก็บ่ มีหน่อยๆบ่ชัดปานใด
แต่ว่าลายคอเป็น
ลายคอนี่
น้ำอยู่ดิเนาะแตกว่านี่ดิ
ลายคองามอยู่ ลายคองามอยู่
ลายคอแดงครับนี่
ลายคอแดง
ไปปล่อยเข้าไป
สีแดงปนจำได้อยู่ดอกมันเป็น
จำได้อยู่มันลายงามยังวะนกตัวเนี่ย
เอาไป
เอามาตัวแม่ป่ะนะปล่อยไป
แม่ออกมา
นี่นกแม่พร้อมกันนะครับผมเลยบอกคุณพ่อปล่อยเลยป่ะเนี่ย
2 ปีแล้วดิเนี่ยปีที่3
เต้ ยังมาปล่อยมันไปแพะ
เพราะนี่เขาบ่กล้าปล่อยว่า
โอ้ยเป็นจังไงพากันบ่กล้าปล่อยนก
หรือว่า ก็ต้องรอถามเจ้าสักคนว่าท่าน มันจะว่าครับเป็นนกแม่ขอยรับคืนขอยเอาตัวไม้ให้ที่บ้านที่
สี่ตัวก็ล่ะ นี่ดี
ขอยรับคืนขอยเดี๋ยวไปปล่อยที่บ้านที่
แม่นบ่ บ่แม่นตัวพุ่นบ่
บ่ที่นี่นะ
ตัวนั้นก็นกแม่เด้น่ะหางสั่นน่ะ แม่นบ่จริงๆ
ตัวผู้
ตัวผู้ติ
นี่ตัวผู้เบิดแล้วตัวผู้เบิด
เอา
เฮ้ยอย่าฝ่า
มันพงที่
ใส่
ปล่อยเด้อ
มาให้
นกแม่
นี่น่ะ
อย่าฝ่าปล่อยเด้อเอามาจับเบิ่งแหน่
เบิ่ง
มาจับเบิ่งน้ำนี่มันเป็นจังได
มันเขาตอดนี่
โอ้
อะไรคุ้มมัน
ปล่อยมันโลด
นกออกมาจากอุดรว่ามันเป็นนกภูนะเขาออกมาให้ตั้งแต่2 ปีขึ้นหลังแล้ว พอเลยเนาะ
มาจับเบิ่งน้ำนี่
เอา
เบิ่งมันเป็นจังได
กูจะเบิ่งน้ำกับเบิ่งนี้ครับอ่ะ
โอ้เป็นจังซี่เนาะ มันไปใครเป็นหยังซะ
เอาปล่อยเลยครับปล่อยเลย
ไปเลย
ปล่อยเลย
ไปเลยบ่
ปล่อยเลยไป
กินด้วนดอก
ฮะ
ไป
ปล่อยนกเมีย
ปล่อยเลย
นะ อันนี้
ไปนี่ครับเอาคุณพ่อหนูมาใช่ครับคุณพ่อสวัสดีครับผม
พอหนูสิไปเอาเข่งจักรยานโซ่
เตะ
ตก
มีจากตัวครับนกด้วยนะ
นกก็มีบักไงตัวนั้นละ
เตะ
โอ้บักไงตัวนั้นว่าสิ
อันพอโทรบอกพ่อเสาเตะมื้อเช้าเนี่ยอยู่โน้นขี้เหล็กอ่ะ ได้มาแล้วเนี่ย
ใส่
ได้มาใหม่
ได้มาแล้ว ได้มาว่าหันละโน้นขี้เหล็กอ่ะ
ใส่ตัวใด
งามเลย
ปุ่นอยู่น้ำพอกินปุ่นน่ะ
มันนกงอนขี้เหล็กนะอยากร้องยังเบิ่งบ่ได้ยังโดนแล้ว
ตัวนาค่อยเอา
นี่ครับ สีมันแดงหัวแดง
เด้มันบักคือหมู
เป็นนกแดง
ลองเลี้ยงเบิ่ง
มันแดงเลยครับนะเบิ่งเอาเบิ่งใส่กันเนาะพอเนาะ
มันแดง
มันเบิ่งใส่กันได้เลยครับ
มันเป็นสีแดงแล้วงานเป็นเก้าเนาะ
ทั้งมา ผมว่าคืออยู่แล้วนะครับนก
ว่า
จังไดเป็นนกสีแดงเอาเบิ่งตัวอื่นเขาหัวเป็นสีอัน
มันเป็นนกสีแดง
แปลกว่าเนี่ยครับสีแดงผมว่ามันแหนมจังไดก็
สีแดง
บ่หมายก็จำได้ครับ
มันเป็นสีแดงอุ้ย เป็นกระเลียงอยู่ดอกเสียงน้อยก็ตามมันเถอะ แต่ว่าเสียงน้อยแล้วนกน่ะเสียงน้อยป๊อกๆละ
เบิ่งครับนกแดงเอา
นกเสียงไงเด้บ่เสียงน้อยน้อยแท้เลย น้อยไปหากลางละน้อยกลาง
ครับประมาณนี้ครับผม ครับผมก็ให้คุณพ่อเลี้ยงไว้คือเก่านั่นล่ะผม
สิเลี้ยงไว้จานละมันคือ
ยังว่าแต่ว่าสีงามด้วยเนาะพ่อเนาะว่าหั่นน่ะสีแบบสีแปลกว่าเบิ่งจังหนึงก็สีคือจังเขาไฟนี่แหละ
แปลกคือนกเขาไฟนี่ละ
แต่ว่าเสียงก็บ่ทำดีปานใดดอกก็ เสียงดีบ่ดีก็ทำแล้วแต่ว่ามันไล่แปลกกันเถอะไล่คอก็ทรงออกแดงหลายแล้วก็สีก็ หัวกับเอิกก็เป็นแดงๆบ่คือนกเขาใหญ่ทั่วไปแล้วแหละ
ว่าถ้ามันนกลักษณะนี้ตามพ่อเบิ้งนี่ที่ ชอบจะดิ้น
เนาะเป็นตาดินคือว่าแล้วนกเนี่ย
ต้องอดได้เกือบถ้ามันเป็นนกเก้งน่ะ
ยังวะ
ต้องอดได้เกือบ
แต่เก่านกสีนี่
นกสีนี่เลี้ยงง่าย
เป็นตาดินอยู่ดอกปกติ
นกที่เลี้ยงง่ายนะเป็นนกหัวนวล หัวนวลสีคุยทุยคือควันไฟ
อันนี้สีแดงครับโฟนไปติ
แดงคือเนาะ
เอากะล้อรุ่นล้อติดตามมึงครับว่ามันสีดินเศร้าบ่หรือว่าสิเป็นยังไงกะอ่ะกะให้คุณพ่อเดี๋ยวเรา เอาใส่กรงแง่ไว้ก่อนเดี๋ยวอีกจากมือสองมือค่อยสิแยกขึ้นกรงเดียวว่าซั่น
ของว่ามันสิดิ้นบ่
ครับเกิดฝนก็สิตกแล้วอ่ะครับประมาณนี้นะครับมื้อนี้ผมก็สิ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับจะได้เฮ็ดคลิป เกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนก็มื้อนี้กับอาจารย์ใหญ่เฮาพ่อจิมขอลาไปก่อนเอาคุณพ่อสวัสดีครับ